วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูอีเวนต์หนึ่งนะครับที่ทาง True เนี่ยได้พาไปนำเสนอผลงานของหน่วยงานหนึ่งของ True ที่ตั้งขึ้นมาหลายปีแล้วนะครับ นั่นก็คือศูนย์นวัตกรรมของ True Corporation หรือ True Innovation นั่นเองนะครับ โครงการนี้เนี่ยมีความมุ่งหมายที่จะตั้งใจที่จะทำสิ่งที่เรียกว่า Tech for Good นะครับ คือการนำเอาเทคโนโลยีมาช่วยแก้ปัญหาชีวิตความเป็นอยู่ของคนในสังคม แล้วก็นำเอาเทคโนโลยีมาแก้ปัญหาเรื่องของคุณภาพสินค้าและบริการของ True เองนะครับ ในหลาย ๆ เรื่องนะครับ เรามาดูกันครับ บริษัท True Corporation นะครับได้ จัดตั้งศูนย์นวัตกรรมขึ้นมานะครับ หรือที่เรียกว่า True Innovation นะครับ โดยมีเป้าหมายหลักนะครับ ที่เขาตั้งขึ้นมาเหมือนเป็นสมการขึ้นมาเนี่ยเขาบอกว่า Tech for Good นะฮะ Tech for Good นี่คือการที่จะนำเอาส่วนผสมต่างๆนะครับนำเอาเทคโนโลยีไปจัดการในเรื่องต่างๆ ในแง่มุมต่างๆ ในสังคม เพื่อให้ทุกอย่างเนี่ยดีขึ้นนะครับ อย่างเช่น การที่เราลงไปในมิติอื่นๆ ที่อาจจะอยู่ห่างไกลเรื่องของเทคโนโลยีมากๆนะครับ อย่างเช่น การช่วยเหลือของคนบางคนในสังคม คนบางกลุ่ม คนบางชนิดนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันจะเป็นการนำเอาข้อมูลนำเอาเทคโนโลยีนะครับเข้าไปเปลี่ยนแปลงวิธีการทำซึ่งจะทำให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมานะครับ ผมยกตัวอย่างให้นะครับ อย่างเช่น โครงการที่เป็นผลงานที่ True พาไปดูเนี่ยนะฮะก็คืออย่างโครงการ True Smart Early Warning System เป็นโครงการเฝ้าระวังช้างป่าด้วยระบบเตือนภัยล่วงหน้านะครับ ทุกคนทราบกันดีครับว่าประชาชนชาวไทยที่อยู่ในพื้นที่รอยต่อของอุทยานนะครับ ก็จะมีปัญหาว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยช้างป่าเนี่ยค่อนข้างมีความเป็นอยู่ที่ลำบากใช่ไหมครับ ทรัพยากรธรรมชาติมันลดล่อยหลอลง ช้างป่าที่เคยอยู่ในพื้นที่ป่าลึกๆในอุทยานเนี่ยบางทีเขาก็ต้องขยับขยายพื้นที่ออกมาพอออกมาปุ๊บเนี่ยมาเจอในพื้นที่ที่เป็นผู้คนอาศัยอยู่เนี่ยนะฮะก็จะเกิดความขัดแย้งกันระหว่างคนกับช้างป่านะครับเกิดปัญหาต่างๆมากมาย อันนี้เป็นเรื่องที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ True ก็เลย ทำโครงการนี้ขึ้นมาครับ ชื่อโครงการเฝ้าระวังช้างป่า ด้วยระบบเตือนภัยล่วงหน้า หรือ True Smart Early Warning System นะฮะงานนี้นะครับเข้าไปดูโครงการที่ทำนำร่องอยู่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับในพื้นที่รอบๆ อุทยานแห่งชาติกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ งานนี้นะครับมีการเก็บข้อมูล ของจำนวนช้างป่ามากกว่า สี่ร้อย ตัว นะฮะ ตรวจสอบข้อมูลจากด่านที่เป็นด่านป้องกัน ยี่สิบห้า ด่าน และปัจจุบันมีถึง สี่สิบ ด่านแล้ว กับพื้นที่ทั้งหมด เก้าร้อยหกสิบเก้า ตารางกิโลเมตร ซึ่งถ้าเทียบกับเกาะภูเก็ตนี่ใหญ่ถึงสองเท่านะครับโครงการนี้คือเราจะช่วยกันเฝ้าระวังให้เกิดการตอบสนองให้อย่างเร็วยิ่งขึ้นสมมุติว่ามีการตรวจพบช้างป่าออกมาบุกรุกพื้นที่อยู่อาศัยของผู้คนนะฮะก็จะมีการติดตั้งกล้องเอาไว้ครับนะฮะตัวนี้เรียกว่า Camera Trap จะเป็นกล้องที่จับภาพถ้าหากมีช้างป่าเข้ามากล้องก็จะดีเทคได้แล้วส่งไปยังศูนย์ควบคุมหรือชาวบ้านที่อยู่ในเขตนั้นนะครับก็จะสามารถแจ้งการพบเห็นของช้างป่าผ่านทางแอปพลิเคชันได้ข้อมูลจะถูกส่งมายังศูนย์ควบคุมนะฮะซึ่งศูนย์ควบคุมก็จะใช้ เอ ไอ ในการวิเคราะห์ข้อมูลเหล่านั้นแล้วรีบทำการแจ้งเตือนเจ้าหน้าที่หรือหน่วยเฝ้าระวังในพื้นที่ทันทีนะครับมันจะทำให้การตอบสนองเนี่ยเกิดขึ้นรวดเร็วพอมีช้างป่าออกมาปุ๊บเนี่ยแทนที่จะรอชาวบ้านให้เดือดร้อนนะครับให้ช้างไปตะลุย เทือกสวนไร่นาต้นไม้หรือพืชพันธุ์ที่ปลูกเอาไว้นะครับหรือบางทีบุกเข้าไปในบ้านเลยก็มีเราเคยเห็นนะฮะ ก็จะแจ้งเจ้าหน้าที่อย่างรวดเร็วแจ้งเตือนชุดผลักดันนะครับให้เข้าไปปฏิบัติการอย่างรวดเร็วนะครับก็จะผลักดันช้างป่าให้กลับเข้าไปในพื้นที่ของตัวเองแล้วก็ทำการสำรวจพื้นที่ด้วยนะครับว่าจะทำการป้องกันอย่างไรในครั้งต่อไปแล้วข้อมูลทั้งหมดนี้นะครับจะถูกไปจัดเก็บเป็นสถิติอีกครั้งหนึ่งเพื่อนำมาวิเคราะห์พฤติกรรมของช้างป่าเหล่านี้นะฮะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นบ่อยๆเราจะได้นำไปสู่การวางแผนครับว่าการป้องกันในระยะยาวหรือการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขระหว่างคนกับช้างป่าเนี่ยเราจะต้องอยู่อย่างไรนะฮะจะกันพื้นที่กันอย่างไรนะครับนี่คือโครงการหนึ่งนะครับอีกหนึ่งนวัตกรรมนะครับนั่นก็คือโครงการที่ชื่อว่าแอปพลิเคชัน Autistic นะครับหรือ Wristband หายไม่ห่วง ตัวนี้จะเป็นการช่วยเรื่องสังคมเลยนะครับเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยผู้ป่วยที่มีปัญหาด้านออทิสติกนะครับหรือผู้หลักผู้ใหญ่คนชราที่มีปัญหาเรื่องอัลไซเมอร์นะครับก็จะมีปัญหาว่าพลัดหลงออกจากบ้านแล้วกลับบ้านไม่ได้หาทางกลับบ้านไม่เจอนะครับตอนนี้เนี่ยนะฮะหลายปีที่ผ่านมานะครับทาง True Innovation เนี่ยเขาได้สร้างแอปพลิเคชันตัวหนึ่งขึ้นมานะครับชื่อว่า Autistic Application ตัวนี้นะครับมันจะสามารถรองรับสามภาษาเลยนะครับได้ตั้งแต่ภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาจีนเผื่อว่าใครก็ตามที่มีปัญหาเรื่องนี้แล้วถ้าอยู่ในขอบเขตของสามภาษานี้นะฮะทำมาสิบปีแล้วนะฮะสำหรับโครงการนี้แล้วเพิ่งมาเล่าบอกกันวันนี้แหละนะครับมียอดดาวน์โหลดตลอดสิบปีที่ผ่านมาสูงถึงสิบเก้าล้านครั้งโอ้โหแอปพลิเคชันตัวนี้เป็นแอปพลิเคชันแบบไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยเป็นแอปพลิเคชันแบบระดับโลกเลยนะครับ คือสิบเก้าล้านครั้งนี่คือคนทั่วโลกนะฮะใช้กันเยอะมากในประเทศไทยมีผู้ใช้งานแอปนี้ ห้าหมื่นสอง พันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด รายครับนะครับ ซึ่งเขาก็ทำงานร่วมกันกับมูลนิธิออทิสติกไทย แล้วก็ยังไปร่วมกันกับมูลนิธิกระจกเงานะครับ โดยพัฒนาออกมาเป็น wristband ครับ wristband ตัวนี้จะมี คิว อาร์ code ด้วย สวมใส่ข้อมือผู้ป่วยหรือผู้สูงอายุ ก็จะสามารถช่วยเหลือเรื่องของการพลัดหลงของผู้ป่วยหรือผู้สูงอายุเหล่านี้ได้นะครับ โดยปัจจุบันเนี่ยมีคนลงทะเบียนใส่ wristband นี้แล้วมากกว่า สามพัน คนนะครับ สี่ ปีที่ผ่านมาครับ มีเคสของคนสูญหาย แล้วสามารถนำกลับมาที่บ้านได้อย่างปลอดภัย ไม่ต่ำกว่า สี่สิบ เคสนะครับ โดยตอนนี้นะครับ ทีมนวัตกรรมของ True เนี่ยพยายามจะคิดค้นรูปแบบใหม่ๆออกมาขึ้นเรื่อยๆ นอกจาก wristband ที่มีอยู่แล้วนะครับ อาจจะมีอุปกรณ์ที่ติด จี พี เอส นะครับ หรืออาจจะเป็น Smart Watch ที่สามารถใส่ติดตามตัว Smart Tag แบบห้อยคอ หรือติดตามเสื้อผ้า หรือแม้กระทั่งอุปกรณ์ที่เป็น อาร์ เอฟ ไอ ดี เล็กๆ แล้วสามารถสอดหรือฝังเข้าไปในผิวหนังได้เลย ซึ่งถ้าเป็นอุปกรณ์ที่ห้อยตามตัวเนี่ย เวลาคนที่เขาพลัดหลงไปเนี่ยนะฮะ เขาอาจจะถอดออกโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ หรืออาจจะโดนคนอื่นแย่งชิงไปอะไรเงี้ยนะฮะ สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเราพัฒนาไปถึงขั้นที่ว่าทำเป็น อาร์ เอฟ ไอ ดี แล้วฝังเข้าไปในผิวหนังเราได้เลยเนี่ยนะฮะ ก็จะช่วยเรื่องของการติดตามเนี่ยทำได้ดียิ่งขึ้น เรื่องต่อมาครับ True เนี่ยมีการนำเอา เอ ไอ มาใช้นะฮะในหลาย ๆ เรื่อง อย่างของ True Corporation เองเนี่ยนะครับเขาก็จะมี เอ ไอ อยู่ตัวหนึ่งที่ชื่อว่าน้องมะลิ น้องมะลิเนี่ยจะช่วยเรื่องของ call center ครับ เวลามีลูกค้าโทรเข้ามา ทุกคนทราบกันดีว่าทุกวันนี้ call center ทำงานกันหนักมาก บางทีเราโทรเข้าไปเนี่ยครับต้องรอ call center นาน เพราะว่า call center ไม่ใช่น้อยๆนะฮะ มีจำนวนเยอะมาก แต่คนที่โทรเข้าไปเนี่ยเยอะมากกว่า เพราะฉะนั้นน้องมะลิที่เป็น เอ ไอ เนี่ยก็เลยจะมาช่วยเรื่องของการปฏิบัติงานของ call center นะฮะ ในรอบหลายปีที่ผ่านมา น้องมะลินี่สนทนากับลูกค้าและแก้ไขปัญหาไปได้มากกว่า สอง ล้านครั้งต่อเดือน อัตราความสำเร็จของน้องมะลิอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็มีเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่จะต้องส่งต่อไปยังเจ้าหน้าที่ที่เป็นคนจริงๆ โอ้โห สุดยอดนะฮะ น้องมะลิทุกวันนี้ถือว่าช่วยให้เรื่องของการติดต่อ call center เรื่องของการแก้ปัญหานะครับทำสำเร็จลุล่วงไปได้อย่างรวดเร็ว ลดการรอคอย ลดภาระของเจ้าหน้าที่ทำได้ดีมากๆ นอกจากนี้ True ยังนำเอา เอ ไอ นะครับไปพัฒนาในเครือข่ายของเขาด้วย ด้วยแนวคิดที่ชื่อว่า ทรี Zero ครับ ทรี Zero ในที่นี้คือ Zero Touch Zero Waste Zero Trouble นะ Zero Trust คือการนำเอา เอ ไอ ลงไปวิเคราะห์ในเครือข่ายครับ นอกจาก True เนี่ยจะพัฒนาขยายเครือข่ายนะฮะอย่างไม่หยุดยั้งนะครับ ในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โห ติดตั้งสถานีฐานเพิ่มเข้าไปแบบเป็นหมื่นสถานี แล้วในระหว่างให้บริการเนี่ยยังมีการนำเอา Machine Learning หรือว่า เอ ไอ มาตรวจจับวิเคราะห์แก้ไขนะฮะดูว่าวิธีการให้บริการใน network เนี่ยนะฮะมีปัญหาอะไรบ้าง และยังสามารถป้องกันความผิดพลาดได้สูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย Zero Waste คือนำเอา เอ ไอ มาปรับแต่งเครือข่ายครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและทำให้ผู้ใช้งานนะครับ มีประสบการณ์สูงสุดในการใช้งานในทุกสถานการณ์มากยิ่งขึ้น อย่างเช่น มีการชุมนุมกันที่ไหนเยอะๆ มีการจัดพื้นที่คอนเสิร์ต มีกิจกรรมงานอีเวนท์ที่คนใช้หนาแน่นนะฮะ ระบบ เอ ไอ จะสามารถปรับจูนเครือข่ายนะครับ ให้บริการในจุดๆนั้นได้เยอะเป็นพิเศษ แล้วก็เพิ่มช่องทางในการเข้าออก เพื่อที่จะส่งต่อการบริการให้ดีที่สุดนะครับ รวมไปถึง Zero Trouble ด้วยนะครับ ก็นำเอา เอ ไอ มาวิเคราะห์ข้อมูลเครือข่ายแบบ Real Time แล้วก็วางแผนบำรุงรักษา คือไม่ต้องรอให้ network หรือระบบเครือข่ายเสีย แต่เราบำรุงรักษาในเชิงป้องกัน คือเป็น proactive maintenance ก็คือ maintenance ล่วงหน้านั่นเอง ซึ่งมันสามารถลดปัญหาของเครือข่ายลงได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อันนี้คือนวัตกรรมที่ True ทำให้ตลอดเวลาในหลายปีที่ผ่านมานะฮะ นี่คือภาพรวมนะครับของ Tech for Good ที่ True ได้ตั้งขึ้นมาเป็นศูนย์นวัตกรรมหรือ True Innovation เพื่อบ่งบอกให้เห็นว่า True นี่นะครับนำเอาเทคโนโลยีนะครับมาปรับปรุงสินค้าและบริการตัวเอง และยังช่วยเหลือสังคมอยู่อย่างตลอดเวลาด้วย เพื่อให้ทุกคนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนั่นเองครับ
ล้ำหน้าโชว์